หาตำส้มกินทุกคน ตำแตงหรือว่าจะตำไว้นั่น มีหัวไอ้โคโลบีอะไรนะทุกคน หรือว่าจะตำหัวโคโลบีเนาะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้าทุกคน หาอะไรกินก่อนจ้ะ ตำเสร็จแล้วจ้ะทุกคน ตำหัวโคโลบีจ้าทุกคน กุ้งน้อย กุ้งตัวน้อย ลุงก็ซื้อมากินกับขนมปัง มันเป็นกุ้งแบบ แช่ในน้ำเกลือหรืออะไรอย่างงี้แหละจ้ะ เนี่ยเขาแกะเปลือกแกะอะไรมาแล้ว แต่ว่านี่เอามาใส่ส้มตำทุกคน จ้าทุกคนมากิน ตำหัวโคโลบีด้วยกันจ้า ทุกคนเป็นกุ้งอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ลุงก็ซื้อมากินกับขนมปัง แต่ว่าเราเอามาใส่กับส้มตำอร่อยอยู่จ้าทุกคน ใกล้จะหมดกระปุกเลยเนี่ยลุงเขากินใกล้จะหมดแล้ว จ้าทุกคน ใส่พริกแค่ห้าเม็ดก็คือยังเผ็ดแท้ทุกคน กินเผ็ดไม่ค่อยได้จ้ะ กินแต่ส้มตำแซ่บท้องทุกคน เอาข้าวมากินดา
Å, nei.
อืม
Takk for i dag. Takk for julen. Hei, så fin. Har du tatt, har du tatt pakkene under treet? Ja, det var fint.
ฮะ
Har du tatt julepakken under treet?
Ja.
Å, fin. Jeg liker julestjerner. Grønne blad og rød blomst. Mm.
Ja.
Det er jul. Da er det jul her.
Hva skriver du mye?
Litt forskjellig som skal gjøres, men ikke før jul.
อืม
Etter jul skal jeg gjøre.
Go to bed.
Snart.
And jeg spiser.
Ja, du spiser sent.
Ja. ไข่คั่วทุกคน ไข่คนไม่ใช่ไข่เจียว ไข่ข้น ตอนแรกว่าจะกินแต่ส้มตำ กินไปกินมาเผ็ด แถมแสบท้องอีก เลยต้องเอาข้าวมากินดาทุกคน อืม ใส่พริกแค่ห้าเม็ดก็คือยังเผ็ดแต่ทุกคน ทำไมคนเขากินพริกกัน เผ็ดเผ็ดได้เนาะ กินแต่ส้มตำก็เผ็ด แถมแสบท้องอีก เห็นคนอื่นเขากิน ทำไมเขากินกันได้เนาะ กินเผ็ดเก่งกันแท้ ลุงไปนอนละ อุ้ย ลุงก็นอนตรงเวลาเป๊ะ สี่ทุ่ม คือสี่ทุ่มนอน สามทุ่มกว่านี่เขาก็จะขึ้นไปแปรงฟัน ทำนู่นทำนี่อะไรเขาก่อนนอน สี่ทุ่มคือหลับ ส่วนคนทางนี้ คนตรงนี้ สามทุ่มกว่ายังมานั่งกินตำไอ้นี่อยู่เลย หัวโคลบี ลุงบอกว่าเธอกินข้าวช้า กินข้าว ช้าเนี่ยไม่ใช่ว่ากินช้าอะไรเนาะลุงบอกว่ากินข้าว ดึก ตอนตอนถึงเวลากินก็ไม่ค่อยหิวเนาะจ้ะทุกคน พอไม่หิวก็ไม่กิน แล้วก็เนี่ยแล้วก็จะมาถึงตอนแล้วก็จะมาหิวตอนสองทุ่มกว่า สามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยทุกคน กินข้าว แบบรอบดึกแบบนี้ไม่ดีเนาะจ้ะทุกคน เดี๋ยวจะต้องพยายามไม่กินดึกจ้ะเสียมันไม่ดีต่อสุขภาพ กินแล้วก็นอนเนาะ